ติอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอมนสการรำลึกถึงคุณพระบิดาเสาเอ็ดคุณพระมารดา สิบสองคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่แม่ธรณีเสาเอ็ดแม่คงคา สิบสองพระเพิงหกพระพายเจ็ดอุปชายกรรมวาจาจารย์อนุศาสนาจารย์คุณศีลคุณธรรมคุณอาจารย์สิบที่รวมกันเป็นนวาโลโกตระธรรมข้าพเจ้าขอปิงปารมีทั้งหลายเพื่อจักกระทำงานมงคลในวันนี้ซึ่งเป็นวันมงคล วันพญาวันเดือนแปดออกห้าค่ำจุลศักราชหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสามฉลูนำเพื่อเป็นสิริชัยมหามังคละมงคล ในกาลการกระทำประกอบพิธีการแก้มเลี้ยงประคุณเพื่อจักให้เป็นสิริมงคลเตอ สิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิริจยะมหามังคละสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภ นิรันตรังสัพพะสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุแม่ธรณีเป็นเจ้าตนเป็นปิ่นเก้าแก่ลานคำจากเจิดเอากำผ่านแถวเอายังแต่นแก้วซับปัญญูในโขงจุปูด่านดาวตั้งตานเต้าริพลแม่เป็นสรีจังคารงามแง่แด่แม่เจ้า เป็นตรณีบัดนี้แม่มาเลี้ยงหันป่าละมีพระพุทธเจ้าแม่จึงมาบีปัดพัดตกแต่งแด่มวยผมมาหดมวยผมไหลหลังมาท่วมพยามาร ลวดเปปังด้วยเตจะกำลังแม่ธรณีบัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายจูปูจูคนยิงใจจักกระทำเพื่อจักฮือเป็นสิริมงคล กับตนกับตัวกับครอบครัวที่อยู่ที่อาศัยจักขออนุญาตแม่ธรณีจักปงปันกระทำเพื่อเป็นสิริมงคลเตอ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรัตเตจันตลิเขวิมาเนพระมทาตโยจะจตุโลกปราชาอินโต เวสุวรรณราชาริยสาวกาปตุชนากาลยานะจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทฐานิโตยวะปรัมปรา อิเมสุจักวาเลสุเทวตาคาตาสังมุนิวรวัจนังสาทะโอโนสุนันตุ สุ นันตุปุนโตเตวะสังขโยข้าแต่พระญาอินตาธิราชตนเป็นเจ้าแก่เทวดาเจ้าสองสวรรค์มีจุมมหาปาราจิกา และเต้าตนตาวาติงสาและเต้าจตุโลกราชามีปะทันวาตาตาราตะเจ้าตนอยู่ปะตะวันออกเต้าวิหูหะเจ้า ตนอยู่ตักขีนะหนไตและวีรูปักกะเจ้าตนอยู่ปัจจิมวันตุกุเวระเจ้าตนอยู่อาตระหนเหนือและเสนา แก้วหานแดงเจ้าจูตนจูองค์แต่ดีลีก็เพื่อว่าจักมาฐานะตัดนี้ก็ใครฮืออยู่ดีมีโศกพ้นจากอันตราย ไร่ลมไล่ฝนไล่ภัยไร่ปนจากสะไร่หมูหมีไร่พ้นจากพญาไร่ฝันไร่อนตรายบ่ฮือมาใกล้มาไกลก็จริงป้ากันของควายฮือได้ยัง มาตูปูปาราชาดวงดอกเขาตอกดอกไม้ลำเตียนเป็นประธานและเครื่องปันนักการของไข่ของกินของเกี้ยวกล้วยอ้อยเป้าตาลมันใหม่มีพร้อมน้อยใส่เสียงซุปหมกกอมหอมเมียงและบุหรี่ข้าวต้ม ข้าวหอมข้าวหวานน้ำกินเย็นอร่อยน้ำส้มปล่อยปลาสาลาสะหลงสัตตะบนขาวสะอาดจ่อขาวเขียวเหลืองดำแดงวะวาดเตียนไฟ เปลวจุดไฟกินคันทะทูบธนายกฐานับน้อมกราบขออาราธนาเจ้าข้าตั้งหลายง่ายพระองค์ตนทิพย์เสด็จลงมาผายโปรดโปรดฮับเอาอย่าง ของปาริโภคและเครื่องปูจานานาในฐานะตัดตินีโปรดแก่ข้าตั้งหลายแล้วขออัญเชิญสายใจตามยังโปรจนะขวางไข่สัปปะในใหญ่กล้วยอ้อยเป้าตาลอันมีรสหากดูหวานและพักกินคันทะรสปูนไผ่สัปปะน้อยใหญ่เครื่องพร้อมน้อมใส่ไปจูขอโอกาสอาราธนาเจ้าตั้งหลายตนมีฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์มีอินตาธิราชเจ้าและเต้าจตุโลกตั้งสี่เป็นประธานขออัญเชิญเจ้าตั้งหลายจุงมาปกปักรักษา ยังศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายอันจักมาในฐานะตัดที่นี้จงเฮือศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายอย่าได้เจ็บอย่าได้ไหม ด้วยโรคร้ายไข้ป่วยฝูงพยาอาพยาธิคือเป็นเสียจากพยาธิและอาวุธนานาต่างๆเป็นต้นว่าไม่คอนก้อนดินคนผ้าคมควรคมสิวคมหอกคมดาบสีนาหากนาก้นจากสัตว์ดีละชานอย่ามาขาดตกตอดเธอพ้นจากเสียงยังปิดงูเงี้ยวอดและเขางา พ้นจากโกนะไปไกลกาแสนว่าฝูงอนตรายไปยาอย่ามาบังเกิดเตียงแต่ดิลีกันว่าเจ้าตั้งหลายเสวยแล้วจุ่งปากันเมื่อสู่ปราสาทแก้วเมืองบนอันเป็นที่อยู่แห่งตนแล้วขอจงฮือสัทธาผู้คาตั้งหลายกัดแก้วเสียงยังฝูงโลกาและมรณะตั้งฝูงคอไร้อุบาทกังวลขอจงสัทธาผู้คาตั้งหลายพ้นเสียยังฝูงภัยยะน้อยใหญ่คือว่าเจ็บป่วยไข้พยาธิอันมีตนและนอกตนกำวังสูญส่อกำไรต่อต้องในหูอันใดจักเป็นศัตรู และเจ็บไข้ขอจุงได้หนีเว้นหนีไก่เตียงแต่ดิลีขอฮือนางเตบใต้แม่ธรณีผู้เป็นเจ้าจุงจักเป็นสักขีพยานหมายมันจุงจักกำจื่อเอายังศรัทธา ผู้ข้าตั้งหลายจุยิงใจใหญ่น้อยอันไปหาความสุขขอจุงสมดังกำมักกำผาตนาจู้ผู้จูคนอย่าได้กาดอย่าได้กาเตียงแต่ดีลีเตอ สิติกิจังสิติลาพังพระวันตัว ปาริมัสสมิงติสาภะเกกาเมยังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสัตตังปาติอาหิงสวหะปาริมัสสมิงติสาภะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสันตังปะตังอภิสวหะ ปาริมัสสมิงติสาภะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสันตันปะปะตังอภิสวหะ อาตักกิมัสสมิงติสาภะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสตังปะตังอภิสวหะปะตาคัสมิงติสาภะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสันตังปะตังอภิสวหะตาคัสมิงติสาภะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสันตังปะตังอภิสวหะ ปาจานาสมิงติสาปะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสันตังปะตังอภิสวหะปาจิมะสัสสมิงติสาปะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสันตังวะตังอภิสวหะปานาชิมัชมิงติสาปะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสตังปะตังอภิสวหะโอตารมัสมิงติสาปะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสันตังปะตังอภิสวหะโอตารมัสมิงติสาปะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสันตังปะตังอภิสวหะโอตรสมิงติสาปะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสันตังปะตังอภิสวหะโอปาริมัสมิงติสาปะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสันตังปะตังอภิสวหะสัพพะอันตรายวินาสันตุโอปรัสมิงติสาปะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสตังปะตังอภิสวหะโอปรัสมิงติสาปะเกกาเยมังรักขันตุอาหังวันตามิสัพปตายันตังสันตังปะตังอภิสวหะสัพพะอันตรายวินาสันตุ แม่กรณีตีโคนเสาต้มตั้งสีนั่งลงแล้วว่าอามาสเวทิพุทธาปะคังกะนราคะเทวาอิทายะเทวันจะเทวานังนะมามิหัง ขอบุญทั้งหลายและโขกแม่ธรณีแล้วว่าข้าพเจ้าผู้ทำพิธีนี้ก็ขอเฮืออยู่ดีมีสุขพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดและขอมีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปด้วยเถิด
มี